สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญของพระเจ้าปีเตอร์ที่หนึ่งแห่งรัสเซียนะครับ พระองค์ทรงประสูติวันที่ เก้า มิถุนายน ปีคศหนึ่งหกเจ็ดสอง แล้วก็สวรรคตในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปีคศหนึ่งเจ็ดสองห้า ครับ ทรงเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อพระเจ้าปีเตอร์มหาราชนะครับ ทรงดำรงตำแหน่ง Tsar of all Russia นะครับ หรือว่าซาร์แห่งรัสเซียทั้งปวง ตั้งแต่ปีคศหนึ่งหกแปดสอง ครับ แล้วก็ดำรงตำแหน่ง First Emperor of all Russia นะครับ หรือว่าจักรพรรดิพระองค์แรกของรัสเซียทั้งปวง ตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง จนกระทั่งสวรรคตในปี หนึ่งเจ็ดสองห้า ครับ ในรัชสมัยของพระเจ้าปีเตอร์ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยสงครามอันยาวนานกับจักรวรรดิออตโตมันและสวีเดนนะครับ พระองค์ทรงก่อตั้งกองทัพเรือรัสเซีย และผนวกดินแดนชายฝั่งทะเลบอลติกทางตะวันออกเป็นจำนวนมากเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากอาณาจักรซาร์เป็นจักรวรรดิรัสเซียอย่างเป็นทางการ พระเจ้าปีเตอร์เป็นผู้นำการปฏิวัติทางวัฒนธรรม มาแทนที่ระบบสังคมและการเมืองแบบอนุรักษ์นิยมด้วยระบบที่ทันสมัย ในปีคศหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม นะครับ พระองค์ได้ตั้งหนังสือพิมพ์รัสเซียฉบับแรก ชื่อว่าแซงปีเตอร์เบอร์กี้เวโดโมสติ แล้วก็สั่งให้ใช้การเขียนด้วยตัวอักษรแบบใหม่ที่พระองค์เป็นผู้ออกแบบเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งถือเป็นการปฏิรูปการสะกดคำของรัสเซียเลยทีเดียวครับ ในปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ พระเจ้าปีเตอร์ก็ได้ย้ายเมืองหลวงจากมอสโกไปยังเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งก็ยังคงมีสถานะนี้จนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ครับ ทีนี้มาถึงตัวเหรียญนี้กันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญนี้เนี่ยผลิตที่โรงกษาปณ์มอสโกนะครับ ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เป็นชนิดราคา denga นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า รูเบิล ทำจากโลหะเงินบริสุทธิ์ น้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดสอง กรัมครับ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปบุรุษขี่หลังม้าที่กำลังวิ่งนะครับ ส่วนด้านหลังมีตัวอักษรที่ทรงประดิษฐ์ขึ้นนะครับ เขียนว่า Tsar และ Grand Prince Peter Alexeyevich แห่งรัสเซียทั้งปวงครับ ข้อสังเกตตามข้อมูลนะครับที่ระบุไว้นะครับ เหรียญที่ผลิตหลังปีคศหนึ่งหกเก้าแปดเนี่ยจะมีน้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่งหก กรัมนะครับ แต่ว่าเหรียญผมเนี่ยที่ผลิตหลังปี หนึ่งหกเก้าแปด เนี่ยกลับมีน้ำหนักมากถึง ศูนย์จุดสองหก กรัมเลยทีเดียวครับ ครับ ทุกท่านก็คงได้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าปีเตอร์มหาราชแห่งรัสเซียไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถนำไปต่อยอดหาความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตนเองนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ